สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ช่อง Ford ณพัฒน์ Channel นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมรถรุ่น NEXT-GEN Ranger XLT Open Cab นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพามาชมรอบคันเลยของตัวรถนะครับ ก่อนจะพาไปชมนะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ก่อนจะพาไปชมรอบคันของตัวรถ NEXT-GEN Ranger XLT Open Cab กระบะยกสูง สี่คูณสี่ นะครับ มาดูในส่วนของระบบความปลอดภัยที่มีมากับตัวรถนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับในส่วนของระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับ กล้องมองหลังนะครับ ขณะถอยจอดนะครับ ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรกแบบ อี บี ดี นะครับเราพร้อมระบบ Cruise Control ล็อกความเร็วนะครับ ขณะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ก็มีระบบ Cruise Control นะครับ ช่วยในส่วนของการขับขี่ทางไกลด้วยนะครับ ลดการเมื่อยล้านะครับของการขับขี่นะครับ เรามาชมในส่วนของการตกแต่งของตัวรถด้านหน้านะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มาดูในส่วนของราคาตัวรถของตัว NEXT-GEN XLT Open Cab สี่คูณสี่ คันนี้ก่อนนะครับ ก็เป็นรถที่หายากเช่นเดียวกันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ ในส่วนของราคาตัวรถนะครับอยู่ที่
แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท
เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ ก็เป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ ในส่วนของสีนะครับ มีมาให้เลือกทั้งหมดนะครับ ห้า สีนะครับ สีที่เห็นเลยนะครับ เป็นสีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ถูกโฉลกสีไหนก็เลือกสีนั้นนะครับผม อ่ะ มาดูด้านหน้าตัวรถเลยนะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ในการปรับเปลี่ยนนะครับ ก็เกือบทุกคันนะครับ เปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้าหน้ารถนะครับ เดิมนะครับของตัว XLT สี่คูณสี่ นะครับ ก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับแบบรังผึ้งเหมือนกันนะครับ แต่คาดด้วยโครเมียมนะครับ คันนี้นะครับก็เปลี่ยนนะครับ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับ ก็เป็นกระจังหน้าสไตล์แบบ Raptor นะครับ แล้วก็มาพร้อมฟอนต์ตัวหนังสือ F O R D นะครับ สีแดงตัดสีดำแบบนี้นะครับ กระจังรังผึ้งดียังไงนะครับทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟจิ๋ว สาม จุดนะครับ ที่ติดตั้งบนกระจังหน้านะครับ ก็เพิ่มความโดดเด่นให้ตัวกระจังหน้านะครับ แล้วก็เป็นไฟยามค่ำคืนด้วยนะครับ ก็เป็นไฟ daylight เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวโคมไฟของตัวรถนะครับ ของตัว XLT Open Cab คันนี้นะครับ ก็เป็นแบบ Multi Reflector นะครับ แอล อี ดี นะครับ ตัวไฟนะครับก็เป็นไฟแบบตัว C แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นไฟ Daytime วิ่งเวลากลางวันด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนด้านล่างนะครับของตัวรถนะครับ ก็ติดตั้งไฟตัดหมอกจากโรงงานเลยนะครับ สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะแพนยาวๆนะครับ กว้างๆนะครับ จะติดข้างหนึ่งดับข้างหนึ่งนะครับ ในส่วนของ NEXT-GEN XLT นะครับ ความพิเศษนะครับ แล้วก็ความที่เป็นรถที่เป็นเจนใหม่นะครับ ก็ จะมีความฉลาดนะครับในส่วนของการ เลี้ยวนะครับของล้อรถนะครับ หรือวงเลี้ยวนะครับ ก็เวลาเราเลี้ยวไปด้านขวานะครับ ไฟก็จะดับไปฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะติดด้านขวาของเรานั่นเองนะครับทำให้ส่องสว่างนะครับ เป็นจุดๆไปนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับ อ่ะผ่านไปไม่ได้นะครับ ก็ในส่วนของฝากระโปรงเลยนะครับ ที่เห็นเลย นะครับ ก็เป็นในส่วนของสกู๊ปนะครับที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามนั่นเองนะครับ เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับ ที่มีขนาดใหญ่เท่ากับฝากระโปรงเลยนะครับ แล้วก็ทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีเทาแบบนี้นะครับ แล้วก็โลโก้นะครับ เป็นโลโก้ม้าสีแดงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับที่เห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อ หก นิ้วนะครับ แบบมีหมุดนะครับ ก็เพิ่มความออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็มาพร้อมด้วยแม็กและยางนะครับ ยางเดิมนะครับของตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับล้อเดิมนะครับของตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เป็นล้อแม็ก สิบเจ็ด นะครับ เป็นล้อแม็ก สิบเจ็ด นะครับผมเป็นแม็กอัลลอยนะครับ ที่ติดตั้งจากโรงงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของแม็กใหม่นะครับที่เปลี่ยนนะครับในการในการติดตั้งของตัวรถคันนี้นะครับ ก็รถเป็น สี่คูณสี่ ออฟโรดอยู่แล้วนะครับ ก็เปลี่ยนมาในส่วนของยางนะครับ เป็นยางวิคอนนะครับ เป็น MT นะครับ หรือเรียกว่ามัทเทรลนั่นเองนะครับ ผมไว้ใช้ในส่วนของออฟโรดโดยเฉพาะเลยนะครับซีรีส์ยางนะครับ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบหก นะครับ แม็กเป็นลายดอกไม้นะครับของฮอปนะครับ เป็นแม็ก สิบหก เช่นเดียวกันนะครับ ยางก็หาง่ายด้วยนะครับ แม็กเดิมของตัว เอ็กซ์ แอล ที Opencab นะครับ ก็เป็นแม็ก สิบเจ็ด นะครับ ที่ติดตั้งจากโรงงานมานะครับ ยางก็เป็นยาง เอ ที นะครับ ก็ไว้สำหรับ on road อย่างเดียวนะครับ แต่คันนี้ติดตั้งยางเป็น MT นะครับ ออฟโรดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ on road ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ สังเกตที่ดอกนะครับ ก็มีความเรียบนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ยางที่เป็นดอกก็พร้อมตะกุยได้เลยนะครับ ด้านข้างนะครับก็เช่นเดิมนะครับ ก็จะเป็นกระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวในตัว เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถนะครับ เวลาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ แล้วก็กระจกนะครับด้านข้างนะครับ พับและปรับแบบไฟฟ้าด้วยนะครับ มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้รู้นะครับว่าเวลาเราล็อกรถนะครับ กระจกมันพับนะครับ ก็เราจะรู้เลยว่ารถล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนหลังคานะครับ ของตัว NextGen เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ไม่มีตัวราวหลังคามานะครับ คันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มความสวยงามอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีเหตุผลอย่างอื่นเลยนะครับ ให้แมทเข้ากับตัวรถนะครับ ที่เป็นสไตล์แบบออฟโรดนะครับ แล้วก็ในส่วนของกันสาดประตูนะครับ ติดตั้งนะครับ ด้านหน้าและช่องแคปนะครับ กันสาดประตูนะครับ ก็ ติดตั้งมานะครับก็ใช้งานได้ด้วยนะครับในส่วนของเวลาเราต้องการจะระบายความร้อนในห้องโดยสารนะครับก็แง้มกระจกลงมานิดนึงนะครับก็จะเพิ่มความปลอดภัยคนภายนอกก็จะไม่เห็นนะครับว่าเรานะครับเปิดกระจกอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบ้ารองมือจับนะครับติดตั้งในส่วนของกันรอยนะครับกันขีดข่วนนะครับแล้วก็เพิ่มความสวยงามด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวมือจับนะครับตรงนี้นะครับกุญแจของตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับเป็นแบบ keyless นะครับก็สามารถนะครับเปิดประตูนะครับกุญแจอยู่ที่ตัวเปิดได้เลยนะครับ ก็เจนใหม่ก็จะให้กุญแจรีโมทสองดอกนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับติดสติ๊กเกอร์นะครับสไตล์แบบ Ranger นะครับ ก็ลูกค้าสามารถเลือกสติ๊กเกอร์ได้นะครับมีให้เลือกหลายแบบเลยนะครับแล้วก็ ตัว ในส่วนของบันไดข้างนะครับก็ติดตั้งจากโรงงานมาเลยนะครับฝาครอบถังน้ำมันนะครับกันรอยกันกระแทกเพิ่มความสวยงามนะครับ แล้วก็เป็นจุดเด่นนะครับให้รู้ว่าตรงนี้คือ จุดที่เติมน้ำมันนะครับอยู่ฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัว roll bar นะครับติดตั้งเพิ่มเติมนะครับก็ ไว้ใช้งานได้จริงนะครับในส่วนของตัว roll bar นะครับก็สามารถนะครับในส่วนของ การโครงสร้างของตัวรถด้วยนะครับแล้วก็ใช้งานในส่วนของการบรรทุกสัมภาระตรงนี้เป็น option เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดตั้งตะแกรงนะครับบรรทุกสัมภาระเพิ่มเติมได้นะครับสัญลักษณ์สติกเกอร์ สี่คูณสี่ ออฟโรดนะครับ ด้านท้ายรถเลยนะครับ ก็ติดตั้งในส่วนของตัว ครอบไฟท้ายนะครับก็กันรอยกันกระแทกเพิ่มความสวยงามนะครับไฟท้ายของตัว เอ็กซ์ แอล ที Opencab เป็นแบบ Multi Reflector นะครับก็มีความคมชัดมีความสว่างนะครับเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าในการเดินทางนะครับผม ฝากระบะท้ายนะครับคันนี้ติดตั้งกาบฝาท้ายมานะครับเพิ่มความบึกบึนนะครับความสวยงามเข้าไปอีกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ Ford นะครับ Next Gen ทุกรุ่นเลยนะครับที่เป็น เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นไปนะครับจะมีกล้องถอยหลังมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ในส่วนของไฟเบรกนะครับดวงที่สามพร้อมมือจับมือเปิดแบบนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงฝาท้ายครับ จริงๆแล้วมีการปั๊มคำว่า Ranger ลงไปนะครับก็ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของสติกเกอร์นะครับเพิ่มความโดดเด่นนะครับเพิ่มความสวยงามด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวขอบกระบะนะครับทุกรุ่นของ Next Gen เลยนะครับจะมีมาจากโรงงานแล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องติดตั้งเพิ่มเติมนะครับแล้วก็พร้อมจุดยึดนะครับในส่วนของการติดตั้ง roll bar ด้วยนะครับ ด้านท้ายรถเลยนะครับตัว Next Gen เอ็กซ์ แอล ที จะเป็นกันชนท้ายนะครับ แบบโรงงานนะครับเป็นเดิมๆมานะครับ แต่คันนี้นะครับก็จะติดตั้งเป็นกันชนท้ายเหล็กสไตล์แบบออฟโรดเลยนะครับ ก็ในรุ่น Next Gen เอ็กซ์ แอล ที นะครับก็ จะไม่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาแล้วนะครับเพราะว่าติดตั้งในส่วนของกล้อง มองหลังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กันชนท้ายเหล็กนะครับแบบแขนโอบนะครับ แล้วก็ห่วงโอเมก้าไว้ลากจูงได้จริงนะครับ กันชนท้ายของ จี ที นะครับ ในส่วนของด้านท้ายรถก็ จะมีในส่วนของบันไดเหยียบด้านข้างนะครับขึ้นนะครับตั้งแต่รุ่น Next Gen เอ็กซ์ แอล ที ขึ้นไปเลยนะครับเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในของตัวรถนะครับว่ามีการ เปลี่ยนแปลงอะไรกันไปบ้างนะครับผม ในรถนะครับของตัว Next Gen เอ็กซ์ แอล ที นะครับเดิมก็เป็นเบาะผ้านะครับคันนี้ติดตั้งอัปเกรดเพิ่มเติมเป็นเบาะหนังนะครับปักคำว่า Ranger Next Gen Ranger สีแดงแบบนี้นะครับตะเข็บด้ายเดินสีแดง นะครับที่ปรับเบาะเป็นแบบเมนวลนะครับปรับขึ้นลงนะครับด้านข้างนะครับ คอนโซลในตัวรถนะครับ ก็ดีไซน์แบบใหม่นะครับหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ รองรับในส่วนของ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับสามารถดูในส่วนของศูนย์บริการนะครับของ Ford ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็สามารถนัดหมายเข้ารับการบริการนะครับเช็คระยะได้ด้วยนะครับแล้วก็ สามารถนะครับสตาร์ทรถในระยะไกลพร้อมเปิดแอร์ได้ด้วยนะครับปลดล็อกรถล็อกรถในระยะไกลได้ด้วยนะครับ หน้าจอดิจิตอลนะครับเรือนไมล์นะครับ แปดนิ้วนะครับเป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะครับหรือเรียกว่าพวงมาลัยแบบ e-pass นะครับมีความแม่นยำสูงในการขับขี่นะครับก็ในส่วนของปุ่มควบคุมการทำงานนะครับเป็นปุ่ม ควบคุมพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนั่นเองนะครับปรับได้ทั้งหมดสี่ทิศทางนะครับพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ปุ่ม Push Start Smart Entry นะครับหรือว่า Start Engine นะครับ ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับของ Next Gen เอ็กซ์ แอล ที นะครับ Open Cab เป็นไฟหน้าแบบออโต้ด้วยปรับลดแสงได้ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับเป็นเกียร์ ธรรมดาหก สปีดนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่มควบคุมนะครับการทำงานของตัวออฟโรดนะครับมาด้วยนะครับ ในส่วนของตัว diff lock นะครับเป็น diff lock ไฟฟ้านะครับมีมาด้วยนะครับก็ Wireless Charger พร้อมช่อง ยู เอส บี สองช่องนะครับ Gen เอ็กซ์ แอล ที นะครับก็จะมีมาในส่วนของตัวช่องนะครับ ยู เอส บี ด้าน หลังกระจกนะครับช่อง ยู เอส บี ด้านหลังกระจกนะครับก็สามารถเชื่อมต่อนะครับกล้องบันทึกหน้ารถได้ด้วยนะครับ ภายในตัวรถของ Next Gen เอ็กซ์ แอล ที สี่คูณสี่ นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเหมือนกับ แคปของตัว Ford นะครับทุกรุ่นเลยนะครับแต่ความพิเศษก็คือมีความหรูหรามากขึ้นฟังก์ชันครบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว สี่คูณสี่ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า สาม หก เก้า ห้า ห้า สี่ นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้โดยตรงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็พามาชมรถ สี่คูณสี่ คันนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับที่ช่อง Ford ณพัฒน์ Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับ Ford ณพัฒน์ Channel ขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจะลาจากกันไปฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ จอง